สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดทาง FM 1เ5มนนะคะเจอกันทุกสองทุ่มครึ่งแบบนี้<ม>จันถึงสุดนะคะอยู่กับคุณนภศรประสิทธิ์ละดิชันการจนานิตเมทาค่ะค่ะเปิดเปิดมาตอนแรกเราก็ต้องทบทวนเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะโควิดสากดีวันดีคืนน้องแป่ะวันที่สองพยายนนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหกคนมีผู้เสียชีวิตยังซูงอยู่ค่ะทุกคนยัง ยังบอกว่าเอ๊ะทำไมผู้เสียชีวิตยังสูงต่อไปเรื่อยๆ262คนแต่ว่าคนหายป่วยนี้ก็อยู่ในระดับเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะประมาณ17,936คนทีนี้ถ้ารวมผู้เสียชีวิต262คนสำหรับวันนี้เนี่ยเรามียอดรวมรวมกันไปแล้วนี่ประมาณ12,000คนแล้วนะคะก็เป็นที่น่ากังวลในเรื่องของผู้เสียชีวิตเพราะว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยยังไม่อยู่ระดับที่แบบเลวร้หลักร้อยนะคือร้อยเหมือนกันแต่ว่า หนึ่งร้อยอีอ่ยมันน่ากังวลอยู่เพราะว่าผู้สิทธิ์ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคเจ็ดโรคเสี่ยงนะคะแล้วก็บางรายบางวันเนี่ยจะมีแบบฟลุกๆเข้ามานี่อยาไม่อยากพูดเรียกคขาว่าลุกฟลุกหญิงตั้งครรภ์ค่ะอันนี้ก็น่ากังวลนะคะเพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยวัคซีนยังไปไม่ถึงเขามากมายเท่าไหร่โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์นเนี่ยมีคนพูดกันว่าไอ้เขากงงังวลหรือเปล่าเรื่องที่ไม่อยอมไปฉีดวัคซีนนะคะ อนนี้ก็ขอเตือนเลยว่าถ้าคุณตั้งครทันไม่ว่าจะเป็นอีกพันสักเท่าไหร่นะขอให้ไปฉีดวัคซีนเถอะไม่ให้กระทบกระเทือนกับลูกในในทันเลยนะคะเพียงแต่จะเป็นการรักษาชีวิตทั้งคุณแม่และคุณลูกไปกด้วยกันด้วยสถานการณ์แบบนี้เนาะก็ไปฉีดเถอะ <c oughs> นะ <c oughs> วัคซีนเนี่ยจริงๆมันก็มีตัวที่ปลอดภัยอยู่ <c oughs> นะคะอ่ะทีนี้เรื่องของยอดที่พี่เอื้องบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ <c oughs> มันก็น้อยลงก็จริงนะแต่ว่าแพทย์ชนบทเนี่ยเขาบอกว่า อย่าเพิ่งรีบดีใจเพราะว่านะคะ <c oughs> การพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่าการตรวจคัดกรองด้วย rt pcr ลดลงนะออออผลการตรวจด้วย atk หรือว่า antigen test kit ซึ่งตรวจแบบเร็ว,เรวๆเนี่ยนะคะออยังไม่ลงตัวออคุณหมอชนบทเนี่ยออก็เลยบอกว่าคลายล็อกเนี่ยมันอาจจะน่ากังวลนะมันอาจจะมีผู้ติดเชื้อรอบใหม่พุ่งสูงขึ้นหรือเปล่านะคะชมรมแพทย์ชนบทเขาก็เลย โพสเฟสบุ๊กนะคะในประเด็นนี้ค่ะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบดีใจจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการตรวจคัดกรองด้วย rt-pcr เนี่ยลดลงจากเ0 0 0 0รายต่อวันเหลือประมาณสัก7 0 0 0 0รายตัวเลขกลมๆลมนะคะทำให้พบผู้ติดเชื้อลดลงนั่นเองนะคะซึ่งนะะง่ายๆเลยเอาง่ายๆสั้นๆก็คือว่าที่ที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายงานมาเนี่ยลดลงเป็นเพราะว่านะคะ ตรวจน้อยลงนั่นเองนะคะอ่ะข้อสังเกตประการสําคัญในการดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็คือจานวนการตรวจคัดกรองด้วย RT-PCR น้อยโอ้กํลังน้องไปกําลังจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่มันนเสนอออกมาหนึ่งมืนเจ็ดพันอะไรประมาณนั้นหรือว่าติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพียงแค่หนึ่งสีเมันเป็นภาพหลงตาว่าอย่างนั้นเออก็คุณหมอบอกประมาณนั้นนะคะเป็นข้อมูลจากชมรมแพทย์ชนบทนะคะที่บอกว่า ตรวจน้อยก็เจอน้อยว่างั้นเถอะนะคะทีนี้เขาก็เลยมีความกังวลว่าเมื่อเปิดให้ประชาชนเคลื่อนย้ายการเดินทางได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอ,อาจจะมีการติดเชื้อระลอกใหม่หรือเปล่าตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะก็เหมือนเป็นคําเตือนที่คุณหมอลหลายท่านเนี่ยเตือนมาโดยตลอดว่าการที่เราจะกลับบ้านไปเยี่ยมภูมิลาเนาไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ในต่างจังหวัดนี่นะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยเพราะว่าเราอาจจะไปอยู่ในที่ชุมชนมา ไปตลงตลาดไปผ่านนู่นผ่านนี่มาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเรากลายเป็นพาหะนําเชื้อโรคเป็นผู้ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการแล้วก็เป็นตัวนําผ่านเชื้อไปให้กับญาติพี่น้องเราที่อยู่ต่างจังหวัดออนั่นแหละต้องระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเปิดให้เดินทางแต่ว่าถ้ายังไม่จําเป็นจริง ไม่รีบก็ยังไม่ต้องไปดีกว่าค่ะนะคะอันนั้นก็คือเรื่องของผู้ติดเชื้อนะก็ะเราก็ฟังไว้เป็นข้อมูลนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวเองแล้วก็สํารวจตัวเองตลอดเวลาแล้วกันนะว่าใส่หน้ากากสองชั้นหรือเปล่าล้างมือเป,ไป,ไป็นวัยหรือเปล่าเว้นระยะห่างกันหรือเปล่าไม่ไปในที่ชุมชนที่เราต้องสงสัยเนาะส่วนเรื่องของวัคซีนมันมีคําคือเมื่อวันวันซืนที่ผ่านมาเนี่ยที่รัฐสภาเขาสนุกสนานกันมากมีการวิภาพวิจารณกี่ยเรื่องของการฉีดวัคซีน ซึ่งโน้ตแวคว่ยแอสตาสเซนิกาประสิทธิภาพเพิ่มสูงขั้นมากมายมหาศาลเมื่อเมื่อคืนวานนี้ท่านประหลัดประทรงสารท่าสูขก,กับคุณหมอที่เกี่ยวกับการกลมกลมโรคก็มาชี้แจงว่ามันมีสถิติแน่นอนมีการวิจัยแล้วก็กําลังอยู่ระหว่างการวิจัยดังกล่าวประสิทธิผลประสิทธิภาพเนี่ยกําลังอยู่ระหว่างการรอตีพิมพ์ท่นนี้วันนี้ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งท่านสงสัย ไม่ฟังไม่ได้นะคะคุณหมอธีรวัฒน์เขมจุฑาปกติถ้ามีคนชอบ ERO คือท่านผู้คิสงสัยนะผู้มีการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของท่านนะเขาบอกว่าข้อสําคัญที่คณะผู้วิจัยหลายแห่งถามก็คือว่าทําไมเอสหรือว่าเอสซาเซนิก้าเนี่ยนะคะสองเข็มได้ระดับภมิคุ้มกันไม่ดีนะซึ่งมันแตกต่างจากรายงานที่ใชหลายประเทศเป็นอย่างแพร่หลายเพราะเมื่อวานมีการพูดกันว่า ซีโนแวคผสมแอสตาเซนก้าเนี่ยูมมันขึ้นปื้ดเลยนะแต่ทำไมแอสตากับแอสตาเนี่ยภูมมันน้อยกว่าซีโนแวคผสมแอสตาคคุณหมอก็เลยสงสัยคุณหมอก็บอกว่ามีวิธีการของเขามันถูกต้องปฏิบัติคือผลวิจัยมันถูกต้องปฏิบัติปฏิบัติหรือเปล่าครับนะวันที่เจาะเลือดหาระดับภูมิันในเอเซ็คทเนี่ย เป็นวันที่ควรจะเจาะนะจัะถูกวันหรือเปล่าหรือเจาะเร็วไปจาบช้าเกินไปภูมิก็เลยไม่ขึ้นอันนี้คุณหมอต้อง้อสงสัยหนึ่งทอเแล้วนะคะสองก็คือผู้ที่รับเอสเซดเกิแอซซิิกาสองเข็มแก่เกินไปหรือเปล่าหรือมีโรคประจําตัวอยู่แล้วแตกต่างจากซินแวคสองหรือซิ n นแวคแอสตาหรือเปล่านะคะสามก็คือข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองซึ่งดีมากตามรูปคือนำมีการนํากราฟิกมาเสนอเนี่ยเาบว่า การฉีดเซโนแวตสองเข็มตามด้วยแอสตราเซเนกากัทําให้มีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ว่าจะเป็นระดับเรื่องภูมิคุ้มกันรวมถึงภูมิคุ้มกันเฉพาะต่อสายพันธุ์เดลต้าเป็นต้นเนี่ยมันก็เลยทําให้เกิดข้อสงสัยว่าเอไออาโอของคุณหมอเนี่ยมันยังไงแน่อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องมาชีแ้แจงให้ชัดเจนนะคะเพราะคาถามคุณหมอเนี่ยเป็นคําถามที่ทุกคนสงสัยนะจ๊ะจะบอกให้ย้อนกลับไปนะคุณหมอสุภกิจศิริลักใช่ไหมเมื่อวานนี้เอานี้ดีกว่า คือเขายกทีมกันมาเลยนะคะก็คือคุณสุภชัยใจสมุทรเป็นประธานบัญชีอะไรชื่อพระคุณใจไทยใช่ไหมคะคุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตประลัดกระสวงสาธารสสุคุณหมอสุภกิจศิริลักอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะคุณหมอโอภาสการโกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็มีรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะเขาไม่ยืนเป็นแบบเรียงกันอหน้ากระดานใช่ไหมนะทีนี้เนี่ย ประเด็นที่ที่มีการหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนไข้นี้แหละนะ,ะทีนี้ก็มีคําถามว่านะเอ๊ะเรื่องของงานวิจัยเนี่ยยังไม่เห็นมีการตีพิมพ์เลย ừ, การฉีดวัคซีนไข้เนี่ยนะ,ค,ะคุณหมอสุภกิจอธิบดีกรมวิทยาศาสตร,ร์การแพทย์พูดแบบนี้นะบอกว่าเนี่ยกำลังจะส่งตีพิมพ์ <c oughs> แต่ว่าการบริหารในสถานการณ์เช่นนี้ถ้าหากรอให้มีการตีพิมพ์งานวิจัยก่อน ถึงนำมาบริหารจัดการถือว่านะใส่วงเล็บไปน,นะโมง่มากาใช้คําแ,แรงแรงคุณหมอบอกว่าถามว่าทําไมเรายังต้องซื้อวัคซีนซินโนแวคก็ตอบกลับได้ง่ายๆว่าผลวิจัยบอกว่าการสู้กับเดลต้าในปัจจุบันใช้ซินโนแวค1เข็มบวกกับแอสตาเซเนกาห่งเข็มให้ผลพอกับการฉีดแอสตาเซเนกาสเข็มนะ,ะคุณหมอบอกว่าถ้าหากจะรอแค่แอสตาอย่างเดียวต่อให้ได้มาเดือนละสิบล้นโดส ก็สามารถฉีดได้แค่เดือนละห้าล้านคน<ม>แต่ถ้าถามว่าฉีดแบบควายจะสามารถฉีดให้คนได้มากกว่าเดิมถึงสองเท่าเป็นตักกะ<ม>พื้นฐานง่ายๆหากคิดไม่ออกผมก็ไม่รู้ว่าจะบริหารบ้านเมืองไปได้อยา่างไรนะคะเออ <c oughs> บอกว่ายืนยันว่าการฉีดวัคซีนควายม,มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากจะให้พูดให้ประชาชนเกิดความสับสนนะคะการตัดสินใจของกระทรวงสาธารณสุขในยุคที่มีวิกฤตต้องเร็วหากลีลาและต้องรอเอกสารก็อาจจะทําให้ชีวิตประชาชนเสียหายมากกว่าอจบ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีซีโนแวคในในสต็อกเยอะค่ะคุณก็ได้เร่งระบายเพื่อจะลยหาเหตุผลมาเป็นองค์ประกอบสําคัญเนาะอ่ะก็ว่ากันไปนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคุณหมอคะคุณหมอดุมากใช่คุ่ดดุขนาดนี้ทำไมคุณหมอดุเดือดเนาะมันดึกมันดื่นหรือไงถึงคทำให้คุณหมอโมโหทำให้คนแบบตาตื่นนอนอะไรอย่างนี้แต่เรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ขำๆนะคะอันนี้ขำๆราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาโพสเฟซบุ๊กนะคะ บอกว่าเขาว่ากักตัวเพราะว่าโควิดสิบเก้านะมีผู้ที่ใช้กรณีว่า Facebook ชื่อว่าที่สิบเอกจารุวงนินปันเพลานะคะได้โพสต์ข้อความนะเขาโพสต์คลิปกับเป็นภาพความวังเวงในวัดแห่งหนึ่งนะโอ้ดิฉันทำได้ความดสีเลยนะในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วเขาก็มีคําบรรยายใต้ภาพใต้ข้อความของเขาคือบรรยายถึงการกักเข้ากักตัว14วัน รักษาโควิดสิบเก้าหายคือเขาไปรักษามาที่บ้อยแล้วหายแล้วแต่มันต้องกักตัวอีกสิบสี่วันใช่ไหมเพื่อให้เชื่อมันแน่ใจว่ามันจะตายไปในชีวิตเราแล้วไม่มาเข้ามาแล้วแล้วก็พูดถึงเจ้าหน้าที่เขาถูกเจ้าหน้าที่นํามากับตัวที่ศา,า,<ม>าลาพักศพไปศาลาพักศพภายในวัดแห่งหนึ่งที่อเมริกหนองกี่แล้วปรากฏว่าอยู่คนเดียวอะ่ะอ๋อเลยกลัวเหมือนกันใช่ชคน<ม><ม>เราก็บอกว่านอนนี่หนักเลยครับ ตื่นคือหลับๆตื่นๆมาตีสี่ลุกขึ้นมาโคมนะ้ำกลัวโควิดน้อยกว่ากลัวผีอันนี้เป็นเรื่องความจริงนะคาะ <c oughs> พี่ยังมีคนขี้กลัวผีพูดได้เลยว่าเวลาเรากลัวมันขึ้น,ข,นขึ้นสมองจริงๆนะคะเออมันหลอนอ่ะควาจริงเราก็ไม่รู้หรอกว่ามีหรือเปล่ามันเป็นยังไงอ,อะไรอนอนแต่ว่ามันหลอนอ่ะที่เราเห็นในหนังในอะไรอย่างเงี้ยตอนทแบบหลอนแล้วเป็นนอนในที่ที่ที่คนแบบว่าเป็นวิญญาณมินอาจจะกลัวเนาะแต่ว่าถ้า ถ้ามองในทางพระเนี่ยก็เหมือนให้ปลงอน,นิจจังนะใช่่ะแต่เขาไม่ตายนะแหเพราะว่าเขาเพิ่งรักษาโควิดหายก็คือเป็นแบบปลงไงโปร่งว่าเออโอเคถ้าแบบในอนาคตในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าคุณอาจจะเจอแบบนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคนทุกคนต้องตายไว่ายัางไงา<อ>แต่ว่าปลงเร็วไปนิดนึง <laughs> หลอนเล็กๆ <laughs> นะคะอ่ะทีนี้เรื่องนี้ก็หลอนเหมือนกันนะคะคนที่ซื้อประกันภัยโควิดนะคะก็บุกไปเลยค่ะ ไปหน้าอาคารบริษัทอาคเนประกันภัยจำกัดนะคะอยู่ที่ถนนสีลมนะอันนี้ไม่กลัวแล้วโควงโควิดเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาเคลมประกันโควิดรอนานหลายเดือนไม่ได้ค่าสินใหม่ทดแทนค่ะทั้งๆท,ที่โฆษณาเอาไว้ว่าใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันนะคะก็ปรากฏว่าโอ้โหเนี่ยลูกค้าเห็นภาพนะในหนังสือพิมพรลีิวนะแน่นอิดเลยน,นแน่นที่หน้าบริษัทอาคาเนประกันภัยเลยนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ย ไปยื่นเพลมประกันโควิด1 9นะคะกับทางบริษัทแต่ปรากฏว่าหลังจากยื่นเอกาสารแล้วก็ทําเรื่องหละช้างเงียบหายติดต่อก็ไม่ได้นะคะทั้งที่โฆษณาไว้ว่าจะจ่ายเงินแค่1วันนะคะทีนี้เนี่ยลูกค้าบางรายเขาบอกเขารอไปเนี่ยเกิน15วันแล้วสตางก็ยังไม่ได้นะคะโอ้เนี่ยคนไปคอมเมนต์กระหน่ำมากเลยนะคะก็ปรากฏว่ามีสมาชิกทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์คลิปบอกว่าลูกค้าจานวนมากเนี่ย บุกไปที่บริษัทอาคเนย์ประกันภัยที่ถนนสีลมนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยยื่นเคลมแล้วก็ไม่ได้รับเงินสินไหมตามที่ได้ซื้อประกันภัยเอาไว้นะคะอืมโอ้โหเยอะเลยแหละคนไปแล้วก็ไปไปโวยกันค่อนข้างเยอะนะคะแต่เท่านี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทางคอปปอรเนี่ยเขาก็ออกมาใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นมาตรการเล่นใจเจาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ได้ศึกษาพอสมควรนะค่ะัน เงื่อนไขในการไม่คงไม่น่าจะเป็นเรื่องของการ<ะ>เจอจ่ายจบนะคะอันน่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเอ,อเวลาที่เข้าไปหยุดแล้วอะ่ะไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วจะมีค่าตอบแทนในค่าบรรจุไอ,อตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นปัญหาเพราะมันจะต้องเข้าคุณสมบัติตาม<ะ>ข้ขขอกาหนดที่เขากําหนดกันไว้มันคงมีเรื่องเงื่อนไขละเอียดเยอะแยะมากมายมหาศาลนี่ย,ยมันก็เลยทำให้บริษัทใช้เป็นช่องว่างในเรื่องของการยืดระยะเวลาในการจา่ายอันนี้ก็ต้องพิจารณากันดีๆมันอาจจะต้องแบบว่าว พิสูจน์เยอะอะไรอย่เงี้ยเพราะก่อนหน้าเนี่ยคอพอพอเขาก็บอกว่าเขาถามไปแล้วแหละจากผู้บริษัทประกรันพวกนี้แต่ว่าส่วนใหญ่บริษัทเนี่ยก็จะตอบกลับมาว่า เหมือนคนมายื่นเคลมเยอะเขาก็เลยต้องพิจารณาเอกสารนานในประมาณเนี้ยนะคะแต่คอพอบอกให้จ่ายภายใน7จ็ดถึงสิบห้าวันนะอันนั้นเป็กรณีที่เจอโควิดใช่เป็นโรคโควิดแต่กรณีที่ไปพักรักษาตัวและในระหว่างการพักรักษาตัวเนี่ยจะต้องได้รายได้เป็นเป็นรางวัลกลับมากับสัญญาประกันภัยนะคะก็คงจะน่ามันคงต้องใช้ระยะเวลาอันนี้ลำบากค่ะล้ค่ะก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะวันนี้ เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ